เมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับผมประเด็นแรกเลยครับต้องเบิ่งคู่กรณีนำครับ
ค่ะ
เบิ่งตะของบ่พอเลยครับ พี่กุ้งเกิดอุบัติเหตุเสร็จ ต้องคำนึงตะของก่อนว่า
ค่ะ
กระของนี่ร่างกายครบ32ประการบ่
อืม ค่ะ มีส่วนใด ถลอกปอกเปิกบ่ห
แมนคัรับผม
วแตกบ่หัวโนบ่
ถูกต้องครับผมแล้วยังย่างได้ยังไปได้สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ครบ32ประการบ่
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เฮา ตรวจสอบสภาพของสมรรถนะของแล้ว
ค่ะ
นะครับผมก็ต้องไปครับผม เบิ่งคู่กรณีครับเบิ่งคือจังเบิ่งคู่กรณีว่า คู่กรณีนี่ได้รับบาดเจ็บบ่
ค่ะ
บาดเจ็บตรงใด เกิดอีหยังขึ้นหลายหรือสามารถที่จะ พอเฮาเบิ่งคู่กรณีโอเคเขาได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
ต้องรีบแล้วครับผม1669
ค่ะก็ต้องเอิ้น
แมนครับเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
มาดูที่เกิดเหตุ
ค่ะ
นะครับหลายคนเกิดเหตุครับบ่แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้าบ่แจ้งประกัน ตกลงกันเอง
ค่ะ แบบนี้ก็มี
มีครับพอมีการตกลงกันเองเกิดปัญหาตามมา
ค่ะ
แล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุพี่กุ้งตอนแรกเนี่ย หัวนอกหัวแตก
ค่ะ
บ่ได้เป็นหยังคุยได้โอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบคุณเอง
อืม
บ่ต้องไปแจ้งความบ่ต้องไปเอิ้นประกันดอกมันยาก
ค่ะ ค่ะทำขวัญก็เดี๋ยวสิให้ดอก
สิให้ดอก
ค่ะ
กะ ขอเบอร์โทรขอไลน์ยังกันไว้
ค่ะ
ผมผ่านไป3 มื้อก็แล้วอาทิตย์หนึ่งก็แล้ว
ค่ะ
บ่ได้ติดต่อมาเลย
อืม
เกิดปัญหาเกิดขึ้นในสังคมหลายครับ พอการตกลงแค่วาจาเนี่ยซึ่งมันบ่ได้มีผลผูกพันกับคู่กรณี
ค่ะ
เขาบอกว่าลิ้นคนเนี่ยมันบ่มีกระดูก
อืม
เว้าจังใดก็ได้
อืม
หลังจากที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นในกรณีแบบนี้นะครับผมทางรายการของเฮาขอแนะนำพี่น้องปองปายที่อยู่ทางบ้านครับ
ค่ะ
ควรตระหนักเวลาเกิดอุบัติเหตุถ้าเฮามีประกัน
ค่ะ
ควรโทรแจ้งประกัน
ค่ะสิว่าสิเป็นชั้นใดชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นพลัดก็ให้โทรบอก
โทรบอกครับต้องแจ้งประกันครับผมหากคุณไปตกลงกันเองบางครั้งประกันบ่รับผิดชอบเด้
ค่ะ ค่ะ